สวัสดีครับคุณหลินวันนี้มารับรถใช่ไหมครับอ๋อครับผมทางนี้ได้เตรียมมาแล้วเรียบร้อยเชิญนั่งด้านนี้ได้เลยครับ ครับผมไม่ทราบว่าคุณหลินต้องการรับเป็นน้ำดื่มหรือว่าเป็นกาแฟดีครับ
เอาเป็นน้ำดื่มธรรมดากัน
อ๋อ ได้ครับผมสักครู่นะครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวนั่งนะครับ นะฮะในส่วนนี้ตรงนี้จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับรถยนต์ MG5 ของคุณหลินในคันใหม่เลย
ค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวคุณหลินเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปตรวจที่ตัวรถกันก่อนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยครับ และคัน MG5 คันสีเทาของคุณหลินตอนนี้ได้มาจอดอยู่ที่หน้าคุณหลินแล้วนะครับทาง MG นะครับได้ทำการตรวจสอบทั้งหมด3ขั้นตอนนะครับก็คือ1จากทางลงมา MG เลยนะครับ2ก็คือจากทางโชว์รูมและ PDI นะฮะ3ก็คือตรวจเช็คโดยตัวผมเองนะฮะก่อนที่จะส่งมอบให้กับคุณหลินนะฮะ ในส่วนนี้นะครับตั๊กจะพาคุณหลินชมดูรอบคันใน MG5 คันนี้เลยนะครับเดี๋ยวคุณหลินรออยู่ตรงนี้นะฮะ เริ่มดูกันตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าติดไหมครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูไฟเลี้ยวนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเชิญคุณหลินด้านนี้ครับ นะฮะไฟเลี้ยวติดนะครับด้านขวา เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังนะครับ นะฮะ ไฟปกตินะฮะจะเป็นสีแดงแบบนี้เป็น LED นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวติดทั้งสองดวงนะครับ นะฮะ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายติดนะครับ คราวนี้เรามาดูมุมมองทางด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าก็คือติดปกตินะครับแล้วเดี๋ยวตั๊กจะอธิบายการใช้กุญแจ Smart Keyless นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะใช้เป็น กุญแจเปิดปิดได้นะครับโดยการล็อกปุ๊บ นะครับ แบบนี้นะฮะคุณหลินลองดูได้เลยครับ นะฮะ โอเค
เปิดปิดนะคะ
ใช่ครับ และเดี๋ยวในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวตั๊กขออธิบาย ส่วนต่างๆในรถยนต์รวมถึงวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวเชิญคุณหลินด้านในรถครับ นะฮะ เริ่มกันตั้งแต่ปุ่มสตาร์ทเลยนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทรถ
ค่ะ
นะครับ ด้านล่างตัวนี้คือ กระจกไฟฟ้าปรับด้านข้างหรือว่าหูช้างทั้งสองด้าน นะครับรวมไปถึงตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับไฟหน้าของตัวรถยนต์ของเรา นะครับให้สูงให้ต่ำ นะฮะด้านล่างนี้ก็คือเปิดฝากระโปรงด้านหน้ารถยนต์นะฮะด้านขวานี้ก็คือเปิดปั๊มน้ำมันนะฮะหรือเวลาคุณหลิงเข้าปั๊มน้ำมันไป
ค่ะ
นะฮะเบาะปรับไฟฟ้านะครับจะปรับได้ทั้งหมด6ทิศทางนะครับเอนหลังนะครับ ดันหน้าไปข้างหลัง นะครับแล้วก็ลงนะฮะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวรบกวนคุณหลินปรับให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ โอเคครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะครับเราจะเห็น ปุ่มล็อกนะฮะหรือว่า central lock จะอยู่ทางด้านประตูทางด้านขวาของเรา
ค่ะ
นะฮะปุ่มเปิดปิดประตูนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นออโต้1บานฝั่งด้านข้างคนขับที่เหลือด้านตัวนี้ก็คือจะใช้เป็นขึ้นลงตามปกตินะครับรวมถึงล็อกกระจกด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว ด้านหน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็น multifunction นะฮะแล้วก็แตรนะครับ
อ๋อ
นะครับตัวปุ่มเปิดปิดลดเสียงนะครับ
ค่ะ
ปิดเสียงนะครับแล้วก็ รับโทรศัพท์ นะครับด้านขวาตัวนี้จะควบคุมจอด้านในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าจอนะครับ ตรงนี้
ก้านไฟเลี้ยวก่อนเอาก้านไฟเลี้ยวก่อนค่อยไปหน้าจอเอาพูดเลย
การไฟเลี้ยวนะครับของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับถ้าเกิดยกขึ้นจะเป็นทางด้านขวานะฮะเปิดไฟเลี้ยวขวากดลงปุ๊บก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นะฮะส่วนใต้ของตัว ก้านไฟเลี้ยวนะครับเราก็จะเห็นตัวปรับ Cruise Control รวมถึงปรับระยะได้ด้วย นะครับ ตอนนี้ต้องใช้ตอนที่ขณะขับรถนะครับ ทางด้านขวานะครับก้านปัดตรงนี้จะเป็นสำหรับปัดน้ำฝนนะครับ ปุ๊บเราก็ปัดลงมานะครับตามระดับที่เราต้องการ นะฮะ สำหรับพวงมาลัยนะครับคุณหลินสามารถปรับสูงต่ำได้นะฮะ เดี๋ยวลองปรับดูได้เลยนะครับ การปรับไปอยู่ทางด้านซ้ายนะครับตรงนี้
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ระดับพอดีแล้วใช่ไหมครับ โอเคฮะหน้าจอของเรานะครับ จะอยู่ที่ 12.3 นิ้ว นะฮะตัวข้างล่างนี้ก็คือจะเป็นปุ่ม ลดเสียง เพิ่มเสียงนะครับรวมถึงปุ่มโฮมในหน้าจอของเราแล้วก็ จะเป็น ตัวแอร์นะครับ แอร์ตรงนี้ก็คือสามารถปรับออโต้ได้นะฮะข้างล่างก็คือจะมี USB Type A นะครับสำหรับเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ นะฮะสำหรับเกียร์ของเรานะครับจะเป็นเกียร์ แบบ CVT 8 Speed นะครับ นะฮะตรงนี้จะเป็นปุ่ม เบรกมือไฟฟ้านะครับรวมถึงแบบ Auto Hold ด้วยนะครับอยู่ที่ปุ่มนี้ นะฮะที่วางแก้วน้ำทั้งหมด2ใบนะครับรวมไปถึงช่องเก็บสัมภาระหรือว่าที่เท้าแขนที่อยู่ทางด้านข้างของคุณหลินนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาคุณหลินมาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับ เชิญด้านนี้ฮะ กรณีที่คุณหลินใช่ไหมฮะต้องการจะเก็บสัมภาระที่มากขึ้น นะฮะลองนั่งดูได้เลยฮะ ตรงเนี้ยเบาะของเราจะเป็นหนังสีดำด้ายแดงนะฮะแล้วก็คือสามารถพับเบาะได้ 100% นะฮะในที่นั่งตอนหลังนะฮะ ที่นั่งตอนหลังของเรามีอะไรบ้างนะครับก็คือจะมีช่องแอร์นะฮะแล้วก็คือจะมี USB Type A สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์ด้วยรวมถึงที่เก็บของ นะครับทางด้านล่างนะฮะแล้วก็ ISOFIX ทั้งหมด จุด ISOFIX มีทั้งหมด4จุดนะครับใส่เบาะที่นั่งเด็กได้ทั้งหมด2ตำแหน่งไม่ทราบว่าคุณหลินมีลูกหรือยังครับ อ๋อครับผมสามารถใส่ได้2คนนะครับ ทางด้านหลังนะครับสำหรับเด็กๆลูกๆหลานๆนะครับก็คือจะมีปุ่ม กดล็อกเด็กนะฮะ ง่ายๆคือว่าข้างในเปิดไม่ได้แต่ว่าจะอนุญาตให้ข้างนอกเปิดได้นะครับ แบบนี้ ลองคุณหลินลองเปิดดูครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นด้านนอกเนี่ยคือจะเปิดได้นะครับแต่เราให้ผู้ปกครองเปิดได้โอเคฮะ เดี๋ยวผมพามาดูทางด้านหลังกันบ้าง
ได้
เดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับคุณหลินด้านท้ายนะครับของเราจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด3จุด
ค่ะ
นะฮะสำหรับการระยะนะฮะเดี๋ยวพามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะฮะของเรานะครับจะมีชุดซ่อมยางของเรานะครับในกรณีที่ยางของเราเกิดรั่วซึมนะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็นชุดเป่าลมสามารถเชื่อมต่อ นะฮะได้โดยใช้สายไฟตรงนี้เชื่อมต่อกับปลั๊กลมของเรานะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่สำหรับสูบ ลมยางเข้าตัวยางของเรานะครับ ตรงนี้ปะยางนะครับสำหรับใช้รูแผลที่แบบว่าไม่เกิน5มิลลิเมตรนะครับผมวิธีการประกอบก็คือประกอบตรงนี้นะครับปุ๊บเข้าไปแบบนี้หรือว่าถ้าเกิดคุณหลินไม่สะดวกปะยางด้วยตัวเองใช่ไหมครับก็คือสามารถใช้บริการ1267ที่สามารถช่วยเหลือคุณลูกค้าได้ตลอด24ชั่วโมงของเราเลยนะครับ โอเคในส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ก่อน นะฮะในส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวผมพามาดู ในส่วนของถังน้ำมันนะฮะ คุณหลินสามารถเติมน้ำมันได้ตั้งแต่ E 20นะฮะแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95นะครับ ก็คือวิธีการเปิดฝาถังก็คือเปิดจากด้านในรถ นะครับแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันแบบปกติ ทวนเข็มนะครับแล้วก็เปิด ปิดก็ปิดตามเข็ม นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของด้านข้างที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะเชิญคุณหลินนั่งกันครับ นะฮะ เราจะได้ช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับ แบบนี้นะฮะมาพร้อมกันกับที่นั่งแบบดึงกลับอัตโนมัตินะฮะเข็มขัดนิรภัย
ค่ะ
นะฮะคาดได้เลยครับ เนี่ยฮะแบบจะดึงกลับอัตโนมัตินะฮะโอเคฮะ ในส่วนของ Airbag นะครับ Airbag เนี่ยด้านข้าง ที่นั่งผู้คนขับใช่ไหมฮะจะมีทั้งหมด1ใบ ตรงฝั่งนั้นจะ1ใบนะครับหรือว่า ผู้ขับขี่นะฮะรวมถึงที่อยู่ในม่านเสา A และเสา B นะครับในเสา B จะมีทั้งหมด1ใบ นะครับทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ นี่เลยฮะ ความปลอดภัยเรียกง่ายๆว่าจัดเต็มนะครับ และนี่คือห้องเครื่องของ MG5 ของคุณหลินเลยนะฮะเครื่องของเราจะเป็นเครื่อง DVDT นะฮะ 1,514 114 แรงม้านะครับ150 แรงบิดนิวตันเมตรเลย นะฮะมาพร้อมกันกับเกียร์อัตโนมัติ CVT 8 สปีด นะครับ และในส่วนนี้นะครับของรถคุณหลินนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำมันเบรกระดับของน้ำมันเบรกนะครับจะต้อง ไม่ต่ำกว่ามิล นะฮะแล้วก็ไม่สูงเกินแม็ก นะฮะตรงนี้ในส่วนของน้ำยาหม้อน้ำหรือว่าน้ำยาหล่อเย็นของเรานะครับก็คือระดับของน้ำเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่ามิลนะครับไม่สูงเกินกว่าแม็กนะครับเพราะไม่งั้นจะไม่มีที่ระบายน้ำนะและสำหรับตัวเครื่องยนต์ของคุณหลินนะครับตัวนี้รับประกันสูงสุดถึง4ปีหรือว่า 120,000 กิโลเมตรนะฮะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเราก็จะรับประกันอยู่ที่1ปีหรือว่า 20,000 กิโลเมตร นะฮะในส่วนของตัวยางของเรานะครับเราจะรับประกันอยู่ที่2ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว นะครับสำหรับวิธีการปิดฝากระโปรงหน้ารถอย่างถูกวิธีนะครับและถนอมรถเราอย่างดีที่สุดนะครับ นะฮะวิธีการปิดก็คือ1คืบนะครับประมาณนี้แล้วปล่อยลงเลยนะครับ นะฮะสำหรับตัวเครื่องยนต์แล้วก็การปิดฝาการใช้งานตรงนี้คุณหลินมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ อ๋อครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเอกสารแล้วก็คือเซ็นเอกสารรับมอบกันได้เลยนะครับผมเชิญด้านนี้ครับ และตรงนี้นะครับก็คือสมุดการรับประกันคู่มือรถยนต์ของคุณหลินนะครับตรงนี้จะเป็นสมุดการรับประกันและการบำรุงรักษานะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของการรับประกันนะครับของเรารับประกันอยู่ที่4ปีหรือว่า 120,000 กิโลเมตรนะฮะและในส่วนนี้นะครับเราจะให้บริการคำแนะนำเบื้องต้นด้านเทคนิคนะฮะกรณีรถเกิดปัญหาฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงคุณหลินโทรได้เลยนะฮะและให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินโดยการรถสไลด์ในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆจาก MG นะครับรวมไปถึงบริการรถสไลด์ตลอด ระยะทางในกรุงเทพนะครับฟรีไม่จำกัดระยะทางคือภายในกรุงเทพนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยเกิน100กิโลเมตรนะครับจะคิดอยู่ที่กิโลเมตรละ25 บาท ในระยะทาง 101 กิโลเมตรต่อไป
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้จะเป็นบัตรลงทะเบียนการรับประกันนะฮะเขียนเสร็จเรียบ
Action
และรวมไปถึงบริการจัดส่งกุญแจสำรองในระยะทาง
ค่ะ
20 กิโลเมตร นะฮะจากจุดที่เกิดเหตุอย่างเช่นห้างร้าน
ค่ะ
นะฮะส่วนที่เกินจากคิดค่าบริการกิโลเมตรละ 25 บาท นะครับเพื่อเป็นบริการทางเลือกสำหรับลูกค้าที่เกิดกรณีฉุกเฉินตรงนี้นะครับเราจะมีกุญแจสำรองให้
จ้ะ
นะฮะในบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงของเรา นะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของบำรุงรักษานะครับเราจะให้ฟรีคูปองค่าแรง 5 ระยะนะฮะระยะที่ 1 ก็คือ 10,000 กิโลเมตรจนถึง 50,000 กิโลเลย นะครับตรงนี้จะเป็นตารางการบำรุงรักษานะครับ
ค่ะ
นะฮะสำหรับตัว R เนี่ยก็คือจะเป็นสำหรับการเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับสำหรับตัว I เนี่ยจะเป็นตารางสำหรับการซ่อม นะครับและสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นสมุดคู่มือหรือว่า Manual User ในการใช้รถนะครับสามารถเปิดอ่านได้ นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็คือเอกสารป้ายแดงตัวนี้จะเป็นสมุดคู่มือจากกรมการขนส่งทางบกแท้ นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือรายการการใช้รถเนี่ยรบกวน คุณหลินเซ็นเอกสารตรงนี้หน่อยนะครับว่าชื่อชนิดรถเวลาออกไปไหนมาไหนนะครับก็อย่าลืมเซ็น นะครับแค่นั้นเอง นะฮะ ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามา เริ่มตั้งแต่เซ็นเอกสารในการรับรถนะครับหรือว่าตรวจรถแล้วทั้งหมด ขั้นตอนของเรานะฮะตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสมุดคู่มือของแถมครบนะครับฟิล์มพยางกรอบป้ายกันศาสตร์พรบประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวคุณหลินเซ็นเอกสารตรงนี้ได้เลยครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับ สำหรับคุณหลินนะฮะเดี๋ยว มีข้อสงสัยนะครับ ติดต่อตักได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้นะครับทาง MG Showroom สิรินธรและ MG Thailand ขอบคุณคุณหลินมากนะครับที่ ให้การไว้วางใจกับรถยนต์ MG ของเรา นะครับผมขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ